สวัสดีครับ วันนี้จะให้ดู อีกหนึ่งสาเหตุที่ซับหายซับหลุดไปนะครับ จะให้ดูนะครับว่าเพราะอะไรนะครับ มันก็จะมี ปัจจัยนะครับว่า ทำไมซับเราหลุดไปหายไปนะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาดูตรงหลังบ้านนะครับ มาตรงหน้าแดชบอร์ดนะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ ตรงผู้ติดตามตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ จะเห็นรายชื่อ ทุกคนที่กดติดตามเรานะครับ คนที่กดติดตามแบบ เป็นสาธารณะนะครับ ไม่ใช่ว่าติดตามแบบส่วนตัวนะครับ เนี่ยนะครับก็จะเขียนว่า รวมเฉพาะผู้ใช้ที่เลือกให้การติดตามเป็นแบบสาธารณะนะครับ นะเราก็จะดูตรงนี้นะตรงด้านขวามือตรงนี้นะครับ จะเห็นคำว่าติดตามติดตามตรงนี้นะครับ นี่นะครับมันจะขึ้นคำว่าติดตามนะครับ ก็คือ แสดงว่าเพื่อนๆเหล่านี้มาติดตามเราแล้วเราไม่ได้ ติดตามเขากลับไปนะครับ ก็จะเป็นอีก ปัจจัยหนึ่งครับที่ทำให้เขา กดยกเลิกเรานะครับ กดยกเลิกการติดตามเรานะครับ เพราะว่า เขามาติดตามเราแล้วเราไม่ติดตามกลับประมาณนี้นะครับ บางคนก็อาจจะน้อยใจแล้วก็ มากด unsub เรานะครับ วิธีการนะครับเราก็มาเช็คตรงนี้นะครับ ถ้าเรายังเห็นว่ามันขึ้นคำว่ากดติดตามแล้วให้เรากดตรงคำว่า กดตรงชื่อเขาก็ได้ครับนะครับ แล้ว ระบบก็จะ นำไปที่ช่องของเขานะครับ ให้เราไปดูคลิปวิดีโอเขาแล้วก็กดติดตามเขากลับนะครับ นี่นะครับ ให้เราดูคลิปเขาแล้วก็ กดติดตามเขากลับนะครับ ไม่งั้นเราอาจจะโดนยกเลิกซับนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับมันจะเห็นมี มันจะมีตลอดตรงวันที่มันจะมีคำว่าตลอดอายุด้วยนะครับ แล้วก็เลือกคำว่าตลอดอายุนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราติดตามแล้วมันจะขึ้น ตัวหนังสือสีดำๆคำว่าเลิกติดตามนะครับ เพื่อนๆอย่าไปกดตรงคำว่าเลิกติดตามนะครับ ถ้าเรากดตรงเลิกติดตามก็คือ เราเลิกการติดตามเขานะครับ แต่อันไหนที่ยังเขียนคำว่าติดตามเนี่ย ถ้าเรากดไปที่ช่องของเขานะครับ กดไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปดูคลิปเขาแล้วก็กดติดตามกลับนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ติดตามกลับไป เราก็อาจจะโดนเขามายกเลิกซับเรานะครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับ การดูว่า ทำไมเราโดนยกเลิกซับ หรือว่าเรายังไม่ได้ติดตามเพื่อนคนไหนกลับนะครับ นี่นะครับของผมจะให้ดูนะครับ จะเห็นว่า ผู้ติดตามผมหายไปสามสิบสามคนนะครับตรงนี้นะครับ จะมีคำว่าลบสามสิบสามเลยนะครับ ก็ อาจจะเพราะ ผมไม่ได้ ค่อยเข้ามาดูเท่าไหร่นะครับ บางครั้งก็เลยเพื่อนก็เลยอาจจะน้อยใจแล้วก็ ใจร้อน ยกเลิกการติดตามผมก่อนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไว้ อีกหนึ่งคลิปครับสำหรับการดูว่า ทำไมซับเราหายไปและเรายังไม่ได้ติดตามใครกลับนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ